น้ำที่เขาเจ้าไซานี่ก็โต้องอยู่นี่นมันก็คอยไหลจิริ้มจะได้นี่นะโต้งก็ซไซนเวลาประมาณสิบนาทีเพื่อจะเต็มกระตุกนึงง่ายแล้วเนาะลูกสาวเนาะจากปีแล้วนี่นยีราฟโปนก็ม่อ ไปเอาอยัางไปเอาผักกันไปอิดบัตรบัตรโจนมารูบ,บัตรเฉยข้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทุกคนนะกระทรวงวัสดีพี่น้องชาวไทยที่กำลังติดตามนะแล้วก็พี่น้องชาวต่างประเทศที่ต,าตานะ่างทิ้งต่างแดนนะก็ยินดีต้อนรับทุกคน,นสู่หมู่บ้านชนบุรีตอนนี้พ่อยกับที้งานนดะิ มาอยู่ที่บ้านเฟื่องบ้านเฟื่องนะี่เป็นบ้านหนึ่งที่ว่าติดแปะคับเซ่แล้วก็มีคู่ที่มีที่ทัดธรรมชาติที่สวยงามนะเป็นบ้านหนึ่งเหมาะสําหรับการมาตั้งเต็นท์นอนตัดเข้มซีทุกคนนะี่เป็นบ้านอ่าเขาเอิ้นว่าเซ่สมุนนะก็จะเห่ยวเยียดลงพื้นเลยเซ่ตัวนี้ก็เป็นสาขาของแม่น้ำเชื้อบังเฮงคือกันทุกคนนะี่นะอ่าพวกเขาเปลี่ยนแผนจากไปบ้านละนี้เขา้าเดินทางคอยทายทอดวิถีชีวิตรอเมือตามสายทางนล่ทุกคนนะมันอากาศหนาวพอด บ้านนี้กระดาบตาิดแปะตามสายทางกันเลยเอาวิถีชีวิตชาวบ้านใน,นยำ่ำบายบายมาฟะพ่อแม่พี่น้องเขานะนอกจากกัดขีดไฟและชาวบ้านก็นไม่ได้อดเพล่ออนเลยตับเข้าไม่หยุงกระเด็นี่หมออแกนในแชนแนลนีกไ,ไฟขีดไฟคลายหนาว โอ้นีโคชนซีสมูงงามเลยทุกคนตามเข้านะแม่ป๊อบเลย <c oughs> โอ้ยทำเรื่องมาตามเข้าโอ้ยลมก็ล,ม,ลมหนาวก,าก,กระโดดมาเน,นี่ยแงดันสแงดลึกกับเบอรไหนเบอร์ว่านนี่หนาวเท่านี้บ่มาหนายเต็มมาใหนะ้สแงด์หน่มาให้ก็เลยในเอ็อานาโอ้ถือว่ามือน,นี้ไข่ได้เนะาะเบอร์หนายใกล้ใกล้เบอร์หนายโอ้สะต้นนั้นหากะเฮ็ดไม่เลยตัวนั้น เ้าลูกสาวเราปบแล้วลูกสาวลูกสาวนะปบแล้วหนาวบอ๊จะแงบเลยเนาะโตกอลังกายแลนเอาด้วยล่เด้อพูดน้องๆถึงนี่ถ้าเข้าหนาวแล้วเขาอกกลังก่อย่างนีมนสุขภาพแข็งแรง่น้องเยเื่อ แค่ไม่ได้เฮ็ดเว้อันนี้ก็แน,น่นแน่นอนต้องได้เฮาพาห่ฮมเลยแหละมันหนาวกันแล้วกับเบิร์ธฮันและกับฟีดไฟอันนี้สกาบน,นีน่เนาะอุม้มตั้งไหนจะแงด้เลยอันนี้เบิร์ธหมาน้อยละทัานทัานขั้นล้วสังเกตนะอ่ะจอเนี่ยสังเกตอาจจะเด็ดชุบพนกดไฟฟีดีฟได้ดังไฟย,ยามหนาวดังเฝ้ากอดไฟแล้ว ขางมือเขาพอมีแห้งบางคนหนะมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ม่ได้มีความหาบเพลงและน้ำลิ้นน้ำที่เขาเจ้าไซานี่ก็โตุงมาอยู่นี่มันก็คอยไหลที่ลิ้นที่ลิ้นนี่นะโต่งกับไซเวลาประมาณสิบนาทีเพื่อจะเต็มกระตุกนึงหนาวหนาวนี่ตับเข้าีาาาไฟมอ,องแผลกขะโมดเลย ด,งดงออ่งนะจนจีด่งโอ้โจรุยเลยโอ้โอโป๊บป้าผู้สาวนะบ้านนี้เป็นบ้านที่ทำเลงหมู่บ้านงามทุกคนเลยนะเนื่องจากว่าเป็นบ้านผู้โดยผู้โดยแต่ว่าเขาเจ้าตั้งบ้านเฮือนอยู่ตามฝั่งซซฝั่งซซสมูลเลยเจ<ด><ด>้า<ด>ตั้งบ้านเฮือนตามนี้แหละเฮือนเขาเจ้าสุร่ายไ่เสาซิมังแน่ไซ่เสาสไม้แน่ะนะ บ้านเฟื่องนี่เลีงนกกรงแขกไปนํามีผู้สาวสองสามคนอยู่บ้านนี่แต่ว่าเขาเจ้าอายกองปบมาแล้วทุกคนเลยปุ๊บปปปก็ไม่ได้ปบเขาบอลอื่นปบเขาป่าเลยนะ, <c oughs> ะทำเลหมู่บ้านกาดอันนี้ทางนี้จะเป็นทิศตะเวนตกนะทิศตะเวนตกนี่ก็จะมีมีบ้านคนทุกคนเลยถ้าว่าเขาน่ำน่ำไปทิศตะเวนตกเชียงเหนือนี่ก็จะติดกับหมู่บ้านประยุยอันนี้เลาะลงไปพุ่นแล้วจนฮอดเขตเชียงหงมจนฮอดเขตจุดชุมลาดหอนะ โอยสีตอนนี้มันจะเหี่ยวยีดลงไปฮอสแสเล่นหมดเลยถ้าว่าเฮามาในยามหน้าฝนนี่ก็จะเห็นโดนเมฆหมอกอ่ากามหนวยหนวยผู้ต่างๆ่างชาวบ้านมาแต่อาหาอยู่หากินผู้บางคนก็นไปลกมันต้นปูมันต้นแต่เขาราคาเป็นต้นมันตกต่ําก็เลยจเจ้าก็โจ๊ะในการลกมันต้นก่อนโอ้ยเสง็ก็สง็ดหนาวหนาวก็ดักกร็รอช่วยเล่แกล้เดอร์นี่ มีป้องอบันชวนขุดมันต้นไปละป้องไปละมาเต้ก้อนโอ้ก<อ>้อนไหนแคบบ้านนี้โลดโอู้หนาวลึกก้อนทิไปใช่เลยกันต้องได้ถี่ไฟก่อนโอมาลงตรงติ้งมาเลยทั้งหมดาเต้หาโฟลหาฟืาฟฟนมาดังฟีงมันหนาวทุกคนเลย จเจ้าเจ้าหลูเอาฟืนเขาเิ็นวาลลูเนียนฟืนนะเอาไม้พุกไม้พ่างที่มันตายแล้วมาดั่งไฟฟิงนี่เพิเ่งนี่วะโอ้โหจอยในก็ลึกขึ้ พาอย่างคุณจะหา้าดมันหนาวมันลมแห้งทุกคนเป็นบานที่ตั้งอยู่ตอ่ตอต่อแล้วฝนแล้วลมเจ้าเก่ง <c oughs> เปิดแงปะปะเฮืนึกนึกโอ้นึกมีมมน้อนเพิ่นวาอองวันนี้มาเจ้า,เาให้งานได้ตับเขาใช้บ้านนึงไหมในบ้านนี่ได้บ้างบ้านบา้บามบา้บานสองคบคบที่สองตัวนี้ คนต่ำซอยกันก็แล้วว่ายุบน่าเอาทางนี่ต่ำแล้วเหมคัดโอ้โหลมแหงเหลือเกิน ปาแต่สะต่ำเขานี่กับพูนเลยนะเฮาอันตะไฟ ง่ายแล้วเนาะลูกสาวเนาะจากปีแล้วนี่ยีปก็่อรโปนก็ม่อโอสาวเพื่อว่าเริ่มซื้อเราเลยครีนเนอะมรู่มืดเหนเออแะไจอยตึงอันไดวะโอปันบุกเคยเห็นกันเนาะ สาวบันเฟืองนี่จะคนผู้สาวอยู่บ้านนะส,าสีนะสีนะเบิร์นปล่อยปนนะกล,ย,ล,ย,ล,ย,ลยน่ะนอโอ้กลมุ่ยนะสิเบ็ดคนน,นี่หล้ผู้สาวอยู่เขตชน,นบทนะตามเข้าเก่ง ขอบใจขอบใจไปมั้งขอบใจไปขอบใจเด้อว่าสิขอบใจเด้อว่าสิเด้อน้ำน้ำเอาละอันนั้นวะขอบใจเออเอาโซนเนี่ยันนี้อายเพฝันนี่อ้าวปใต้ละขอบใจไอ้ยแต่ส่วนรายเขาจะจะอายส่วนบดมือเขาจะอายนั่งพาะว่าส่วนรายเขาจะจะปลูกยึดสมมึกแบบตามเข้าวตาน้ำไปยังสิเบีแบบว่าขอบใจนี่ยังยังเพราาะว่ยเงไง ยังไงหลายเพราพวพวะว่าพ่อแม่เขาจะนี่ไปให้ไปน่าไปสวนนั่นอ่ะอิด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 ,อดไปเลยบุกขอบใจก็ได้เอาอ่าจื่นเด้อมามือหน้าเขามีคนมาให้ขนมให้แล้วนี่นี่เนี่ยนกติสกอดขอบใจเราจะเอาน้ำเพลินเด้ออ้าวคนนี้แห้งอายนะคสาวน้อยอ้าวอิดเนี่ยเออ,อสลายมันเรจะเอาพวอนี้ขอบใจได้นะนนกกว่าจะเอา Sòn môn lại đây đây gì nhỉ? đây đây anh đây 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 โอ้ยได้เ no มื no ่อเลยเนาะโอายี้คุณนั่นมามามาเอามาอ่าฮะเออเอาพุณนั่นมาอีกขอบใจป่ะขอบใจใชนกี่ใต้ใจเออนกข้า่นนกเหรอไปไงไงขอบใจเด้อบ่สิขอบใจเด้อขอบใจเด้อเบาดูว่าค่อยๆขอบใจอ่ะไม่ไม่โต้อันไหน

เห็ดนาะเข้าหน้าติตัวนี้ปันชวนเออปันชวนอันนี้เจ้าบะนี่อ้อเนาะเจ้าเนาะเล่เนาะอ้อเนาะอ้ลึกเนาะเจ้านาะกระมูลเล่นูะขนาดขนาดปิดหลังเืิญยังงามเออปิดหลังเืิญยังงามเออคืาเลยนี่เองเนาเออจับปีเลยเนาะจับปีละ ี่เี่ป่่เีนี้ยเลยจีต้นไไม่เทาเลยนะเากเิกเซิดบ้างอยู่เลงามเนาะโอ้เนาะน้วเนาะสเกเนาะเหนาวนาน็หนาวบ้านเฮือนของบ้านเฟื่องนี่บ้านเฟื่องนี่เฮื่นกับบ้านสะดวกทุกคนเลยนะ บ้านสะดุนอ่าที่ติดทางออกไปเซอร์เสเดนเวียดนามสองบ้านในโฮมมอกกันเป็นบ้านหนึ่งเขาเอื่อนมาบ้านสะดุนตัวนี้จะเป็นคุบ้านเฟืองในการปลูกสร้างเฮิอนเขา,เาจะคุดเอาน่นผู้นี้คุดคุดเจิ้นเจิ้นลงมาเพื่อให้มันถมบนใต้ที่ต่ำแล้วเขาเจ้ากันปลูกเพื่อเป็นสิเลหน้าบ้านเขาเจ้ากัสะอาดงามตาดีเะยซะเขาจะเสียหญ้าตลอดเลยมาฮอนนี่นี่ ดินฟ้าอากาศมันก็ฝนฝอยมีหอดผีเลยทุกคนถ้าว่าฮอนยับไปบ่อนบ้านอเวนบ้านมะนายบ้านละกูสุรุนจะมีฝนฝอยตกตลอดเลยนะมาแถวนี้เบิดและกีโต้นะมีพ่อเพ่งเป็นเป็นสายลมตีส่งความหนาวตะล่ะไหมเชือกเชอกเต็มตู้นี่เยือกคือเป่าอะเป่าตะไคร้อะไรได้ก่อนไหมอ๋อไป่ลำ ือจูจุเต้จูตุโกงอะก็จูตะกี้นั้นอ่ะทุกคนไงอันนี้คือภาพรวมๆภาพบรรยากาศอยู่ในหมู่บ้านเฟืองหรือว่าบ้านนาสะดุดเท่านะครบเฟืองบ้านนี้ก็ประมาณสิบป่ายละค้าเฮือนนะดีเศ้ากันล้วทุกคนไงบ้านเฮือนก็ตั้งล่อเลียบตามอ่าตะฟังซีสมูนี่แหละนะซา,าบานกะเถือสิบเฮ็ดหน้าปุ๊กเข้าเนี่ยนี่โชว์ลายกับเจ้าเฮ็ดหน้าแซงทุกคนนไงนนทางนี้นี่ทางนี้นี่จะเป็นหน้าแซง ่าเขาเจ้าเฮ็ดนาแซงนี่ได้มีความยุ่งยากลำบากย้อนว่ามันมันหนาวทุกคนเลยฮะเดินด้วยเงินสองไงพบกับความหนาวแล้วตีนมือจุดจังหมดแล้วอันนี้เนี่ยปนเอ๊ะปนเอ๊ะเออฟาดตะกองตารางเฮิรนได้ประโยชน์นี่เนาะได้ใช้ประโยชน์นี่เนาะเนียวมันเนี่ยแค่เลยนะอู้ใช่แหละมือเนี่ย อ๋อมาหาฟืนป้าไรยเนาะเดินน um> ี่เนาะเดินเดินไปเดินพูดเออคตรมาคนน้อยๆอดินไปเดินพูดเอายังไอผัดบัตรบัตรโจนมารบัตรสกอย โดจดเนาะเอ่ออ่าผักเอาผักผักกูดเ <c oughs> ยิ่งบอ่ปอปีดหนี่ฮ้ยเ <c oughs> ยิ่งปีดปีดไปแหล่ไปเต้เอบบปเเอปลาตึงตุกตาเนี่ยปลาตึงตุกไปตามซีน,นี่อโอ้ตามซีน,นี่เราเอาไปเอาไปหาผักกูดมากิน <c oughs> เห็นปีกุ้ยก็เอาปีกุย้ยเดีนน๋ยวตามแค่ซีนี่จะมีจะมีปลาเออ ตามแคมเซจะมีป่ากล้วยป่าเด้บดาลู่ทุ่งนาบ้านลิบแถวนี้แหละบ้านนี้เป็นบ้านที่ว่าสุวิวทุกคนมีทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามสำหรับคลิปนี้กับโคตรจุ่มจะคนมาเนี่ยมาลมหนาวนะเสียงรบกวนนะรบกวนระวังกันหน่อกคนนะนะสำหรับวผดีโอนี้ก็เป็นพิ้ีชาวบ้านของพ่อแม่พี่น้องเขาที่ว่าลอเลีบที่ตั้งบ้านเฮือนอยู่ล่อเลีบตามแคมเซนะนั่นก็คือเซซุ ไปไลตุกเซบังเฮงสาขาของเซบังเองนะวันนี้มาสิหอมตุกปนทุกกระบาดแต่กับชีนค้านทิพนัทววละหนดินทางนอไปเรื่อยๆทุกคนนะเัากนจากกันไปจะเริ่มเข้าไปคดนไลคคกนแชรคกนตามสองทิพนงานสนคนทุกนะเพื่อมีธรรทานพิมพไปไม่หม่นะลงเป็นประจำเมื่อในเวลาสิบเจาโมงนทีนะบเร่งรลตอนเช้าโม่งนะสดีราด้วยทุกคนนะทุกคนนะหนาวรักษาสุขภาพต่างๆนะแล้วก็